สวัสดีครับผมบังซุปจากช่องผมรักมอเตอร์ไซค์นะครับ อี พี นี้เราก็จะมาทำการตกแต่ง Honda Monkey ของเรานะครับ อี พี นี้เราก็จะทำการเปลี่ยนแฮนด์ เป็นสีดำนะครับ ซึ่งแฮนด์ที่เรา นำมาเปลี่ยนในครั้งนี้เป็นแฮนด์ของ Honda msx โฉมแรกนะครับ เหตุผลที่เราเปลี่ยนตัวนี้ก็คือว่าหนึ่งมันเป็นแฮนด์สีดำเราก็อยากได้แฮนด์สีดำครับแต่ถ้าเป็นแฮนด์สีดำที่เป็นยี่ห้อจากญี่ปุ่นนั้นราคาค่อนข้างสูง เราก็เลยเลือกใช้แฮนด์ตัวนี้มาเปลี่ยน ให้กับเจ้า Honda Monkey ของเราครับ แฮนด์ตัวนี้ standard ของเจ้า msx ตัวนี้ก็จะมีความกว้าง เจ็ดสิบ เซนนะครับ เราก็จะลองเปลี่ยนดูว่าใส่แล้วมันจะมีความโดดเด่นความสวยงาม หรือ ขับรถได้ถนัดมากขึ้นแค่ไหนนะครับ แฮนด์ตัวนี้ก็ราคาไม่สูงมากครับซื้อมาในราคา สามร้อย เบิกได้ที่ศูนย์ Honda นะครับ ก็ให้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเปลี่ยนแฮนด์แต่ว่า ยังไม่อยากซื้อแฮนด์ที่เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นที่มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ ก็ให้เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งในการเปลี่ยนแฮนด์นะครับ ว่า เราสามารถใช้แฮนด์ของ Honda msx โฉมแรกได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการเปลี่ยนให้ดูนะครับว่า เราเปลี่ยนแฮนด์ไปแล้วรูปร่างหน้าตาของรถเจ้า Monkey เรานั้นจะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วนตัวก็อยากจะลองเปลี่ยนดูก่อนนะครับว่า เปลี่ยนแล้วสวยไหม ถ้าเกิดเปลี่ยนแล้วไม่สวยเราก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนแฮนด์ตัวนี้ให้กับเจ้า Monkey ของเราเลยครับ แล้วเราก็จะพาไปดูแฮนด์ standard ของเจ้า Monkey ก่อนนะครับว่า แฮนด์ standard ของเจ้า Honda Monkey นั้น รูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ และนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของแฮนด์ standard ของเจ้า Honda Monkey ครับ ซึ่งจะเป็นแฮนด์โครเมียม ซึ่งเราก็จะทำการเปลี่ยนเป็นแฮนด์ของเจ้า Honda msx ดูนะครับ ว่า พอเปลี่ยนไปแล้วรูปร่างหน้าตาจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนนะครับ ส่วนตัวแล้วเราก็ชอบแฮนด์สีดำนะครับ ก็เลยจะลองเปลี่ยนดู และแฮนด์ของเจ้า Honda msx ก็มีราคา ไม่สูงมากนะครับ เราก็จะลองเปลี่ยนดูว่าพอเปลี่ยนแล้วจะ มีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงครับ จะขี่แล้วถนัดมากขึ้นแค่น้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าแฮนด์เจ้า Honda msx จะมีความกว้างกว่า แฮนด์ของ Monkey นะครับ แฮนด์ของ Monkey จะหุบเข้ามานิดนึงครับ ทำให้เวลาขี่ แล้วอาจจะไม่ค่อยถนัดสำหรับตัวผมนะครับ ผมอยากได้ แฮนด์ที่มีความกว้างเพิ่มขึ้นมาสักหน่อย เพื่อจะขี่แล้วจะได้มีความถนัดมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปทำการเปลี่ยนแฮนด์เจ้า Honda Monkey คันนี้เลยนะครับ และนี่ก็คือแฮนด์ msx ที่เราได้ทำการเปลี่ยนให้กับเจ้า Honda monkey ของเราครับ เป็นแฮนด์ที่เปลี่ยนแล้วก็มีความง่ายดายครับ เพราะเป็นแฮนด์ที่ ตรงรุ่นสำหรับ Honda msx ครับ สามารถใช้ร่วมกับ Honda monkey ได้ รูประกับไฟซ้ายขวาก็มีมาให้แล้ว เราไม่ต้องไปทำการเจาะรูให้เกิดความยากลำบากนะครับ ตำแหน่งต่างๆก็จะไม่เพี้ยนมากครับ เพราะว่ามี mark มาให้แล้ว เราก็ได้ทำการเปลี่ยนแฮนด์ตัวนี้ก็ใช้เวลาไม่มากครับ ไม่เกินชั่วโมงก็เสร็จสิ้นแล้ว เพราะว่าเป็นแฮนด์ที่เปลี่ยนง่ายครับ ไม่เหมือนแฮนด์แต่ง ที่อาจจะต้องมาเจาะรูประกับไฟซ้ายขวาให้เกิดความยากลำบากสำหรับคนที่ไม่มีความถนัดในการเจาะรูนะครับ ก็เอาแฮนด์ msx ตัวนี้ เป็นตัวเลือกในการเปลี่ยนแฮนด์ก็ได้นะครับ ลองดูว่า เปลี่ยนแล้วมันจะสวยงามมากหรือน้อยแค่ไหนก็เพื่อนๆก็ดูเอาจากตัวอย่างนี้นะครับ เราทางช่องของเราได้ทำการเปลี่ยนให้ดูแล้วว่า msx msx ก็สามารถเปลี่ยนได้ สำหรับเจ้า Honda monkey คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินให้ดูด้านหลัง ของตัวรถให้ดูนะครับว่า มีความสวยงามมากขึ้นหรือเปล่า และข้อที่สำคัญก็ ใช้งบไม่สูงครับ ราคาแฮนด์เบิกศูนย์ก็แค่ สามร้อย ครับ ถ้าเป็นแฮนด์แต่ง ของนอกก็ต้องมีราคา สองพัน ขึ้นหมดเลยนะครับ เปิดเป็นทางเลือกสำหรับคนที่งบไม่ถึง อยากจะลองเปลี่ยนแฮนด์เป็นสีดำนะครับ ก็ ลองเปลี่ยน msx ได้ ส่วนที่ใครอยากจะนำไปชุบโครเมียมก็แล้วแต่สะดวก ครับ ว่าเราสามารถเอาแฮนด์ตัวนี้ไปชุบโครเมียมได้ เพราะมันเป็นแฮนด์เหล็ก ส่วนใครที่ชอบสีดำอยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนครับ ก็ประมาณงบประมาณก็จะไม่เพิ่มมากขึ้น นะครับ ส่วนตัวแล้วก็ ชอบแฮนด์ตัวนี้ค่อนข้างมากครับ แฮนด์ที่ทรงออกมาดูดีเลยครับ แฮนด์กว้างขึ้น การจับทะมัดทะแมงขึ้นครับ ไม่แคบเหมือนแฮนด์ Monkey ตัวเก่าครับ แฮนด์ Monkey ตัวเก่าจะมีความแคบกว่า ทำให้จังหวะการจับแล้วดูไม่มั่นคงครับ เราถึงได้เลือกเปลี่ยนเป็นแฮนด์ของ msx นะครับ และใช้งบประมาณไม่สูงมาก ครับ นี่คือภาพ ด้านหลังนะครับ ว่าพอเราเปลี่ยนแล้ว หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับช่องผมรักมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมี อี พี ต่อๆไปมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับว่าเจ้า Monkey คันนี้จะมีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะครับ สวัสดีครับ